You're crazy. You're crazy. You're crazy. 96.5. Uh. Now I need everybody's attention. This way. Uh. I need y'all to sing like เย้เย่รู้สึกว่าเราจะเรียกว่านะโวโวเย้เย่กันไปหลายรอบแล้วนะเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เจี๊ยบสวัสดียูสเครซี่ครับผมสวัสดีไอซ์ลันยูครับมปล่อย<ม>ปล่อยพี่เจี๊ยบโวโยวเย้เย่อยู่คนเดียวหลายรอบเลยนะเนี่ยไอคับอ๋อจะได้จะได้แบบจะได้จำไง <c oughs> เป็นการทายินในตัว <c oughs> อันนั้นนั้นเลยสบายดีนะคะ สบายดีครับตอนนี้กังวลเรื่องน้ํานิดหน่อยโคลาชเป็นไงครับน้ําท่วมไหมปีนี้โคลาชปลอดภัยดีนะไอซ์อ๋อโอเคถือว่าเป็นโชคดีมากเลยเพราะว่าบ้านบ้านไอซ์ตอนนี้แบบใกล้ไงเป็นเป็นทีใช่น่ารู้สึกว่าจะมาก่อนเพื่อนเลยนะแต่ว่าบ้านยังคงปลอดภัยดีใช่ไหมครับปลอดภัยครับอยู่ในเขตเทศบาลครับแต่ว่ารอบๆนบ่โอ้โหแบบท่วมหมดเลยนะสงสารนักหนาสาหัสเลยทีเดียวไอซ์รู้สึกว่าไอซ์จะลงพื้นที่ไปไปช่วยด้วยใช่ไหมครับ วยลงไปดูด้วยแล้วก็ตกใจมากเพราะว่านี่เกิดมาจนถึงอายุยี่สิบปีบริบูรณ์เนี่ยนะยังไม่เคยเห็นน้ําท่วมขนาดนี้ใช่ไหมเป็นอะไรที่หนักมากปีนี้นะคะเห็นเห็นรู้สึกว่าทางนครสวรรค์นี่ก็แบบว่าไม่ไหวอีกแล้วเหมือนกันนะพังกากอนลังกําลังที่จะแบบว่าช่วยเหลือกันเป็นที่มากเลยครับผมใช่ไหมตอนนี้ก็เรียกว่าช่วยอะไรได้ก็ต้องรีบช่วยความช่วยเหลือคนเล็กคนน้อยส่งไปนะคะครับผมแล้วตอนนี้ไอเป็นไงบ้างได้ไปแบบว่าช่วยเหลืออะไรยังไงกับ ก็มีทั้งลงพื้นที่เองนะครับ uh huh. แล้วก็ส่งของบริจาคไปแล้วก็ร่วมเอาเงินไปแบบทําบุญบริจาคด้วยครับผม <ừ> แล้วก็ที่สํคาคัญก็ปล่อยเพลงออกมาตอนนี้เนาะโว้ยเย่เนาะแด้ให้คนแบบว่าสมมติกําลังเครีย <ไข S 2> ดอยู่กับการน้ําท่วมอะไรเย่างี้ใช่ไหมครับก<ช>็จะ,จะได้เอ้ยมีความสุขสนุกสนานขึ้นอย่างน้อยก็เป็นเหมือนแบบยาชูกําลังยาอนึงอย่างเงี้ยครับผมใช่แล้วเพราะว่าไอซ์ี่กลับมาก็พร้อมกับรอยยิ้มนะใช่ไหมมีความสุขส่งให้กับหลายๆคนอยู่แล้วนะคะเรียกว่าได้ยินเสียงไอซ์จะได้หายเครียดก ประมาณนี้กัน,นไป,นไปหายไปนานนะจากแบบว่าอัลบั้มที่แล้วหรือว่าซเกิลก่อนหน้านี้ไปไหนมาครับจริงๆก็ไม่ไม่ได้หายไปไหนเท่าไหร่นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยพอพอโปรโมทเอ,อเพลงเสร็จเนี่ยผมก็ไป รับงานร้องเพลงตามที่ต่างๆจริงๆก็ไปทั่วประเทศเลยนี่ล่าสุดเพิ่งกลับมาจากสุโขทัยกับตากนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าไอซ์ทางทีวีเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้มีหนังมีละครหรืออะไรนี้ใช่ไหมครับก็มีแค่งานร้องเพลงอย่างเดียวก็อาจจะเอ๊ะเงินหายไปหรือก็ตอนที่กลับมาแล้วเนาะมีสิงใหม่น่ารักเกินนี่แหละครับผมน่ารักเกินต้องบอกไอซ์ว่าขอบคุณมากที่แต่งเพลงนี้ให้พี่เซียวนะใช่ไหมใช่ไหมครับผมไม่ค่อยจะอวยเลยแต่น่ารักจริงๆเพราะว่าไอซ์ชอบ้องดีน่ารักอยู่แล้วใช่ไหมคะขอบคุณมากครับผม อยากกินอะไรเดี๋ยวส่งไปให้ดนาดีดีมากโอเคน่ารักเกินนี่เป็นแนวเพลงแบบยังไงคะจริงๆเนี่ยมันเป็นป๊อปแหละแต่ว่าเป็นป๊อปที่เป็นแนวใหม่เขาเรียกว่าอิเล็กทรอนิก้าป๊อปนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันกําลังฮิปมากเลยในบิลบอร์ดพี่เจี๊ยบเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสมัยสมัยก่อนบิลบอร์ดมันจะเป็นฮิปฮอปใช่ไหมเป็นไอเอ็นบีใช่ไหมตอนนี้จะเป็นอิเล็กทรอนิก้าเป็นตืดๆหน่อยจังหวะดตืดๆเวลาเต้นมันก็ต้องเต้นแบบย่ำเท้าแบบชัฟเฟิลเหมือนในเอ็มวีเลยในเอ็มวี อ๋อถ้ายังไม่เห็นคืนนี้ไ,ไฟฟลเลยออยแอร์เอ็มวีนะครับร<ช>ายการไ,ไฟฟลทุกคนฟังอยู่รอดูด้วยนะกำลังรออยู่เหมือนกันนะติดตาม<ไ>อ,อยู่<ล>ยนะเนี่ยจะไปดูท่าเต้นของไอซ์เซนบอกว่ามีการบอว่าดีไซน์ท่อนอะไรโวโ้วแย่ๆอะไรเนี่ยเอง<ไ>อด้วย แล้วก็ไม่ได้เก่งไม่ได้อาหฐารขนาดนั้นต้องบอกว่าจริงๆแล้วพี่โปรดิวเซอร์นะครับพีทีเอสเนี่ยนะครับเขาก็คิดทุกอย่างมาให้หมดแล้วแหละแล้วนะครับแต่ว่าไอซ์เองเนี่ยก็เหมือนแบบใส่ไอเดียลงไปนิดหน่อยว่าเออไหนๆร้องโวโวเย้เยแล้วเนี่ยมันก็น่าจะเป็นท่อนเหมือนอินเดียแดงแบบเป็นโว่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 โว้โว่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 โว้โว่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 โว้โว้โว่โว่โว้โว่โว้โวอโว่โว้โวยโวๆ เขาใส่พลังมากเลยนะในตอ้วัววัววัวแย้เอเออยากเห็นท่าจริงๆเลยทีดเดียวเดี๋ยวเอวีคืนนี้ได้ชมใช่ไหมครับไอคืนนี้ได้ดูมิวสิกวิดีโอแต่ว่าถ้าอดใจไม่ไหวนะครับด <c oughs> ีเซอร์ก่อนได้ เท่าไปท,ไที่ Google นะครับ,รบแล้วก็เซิร์ชหาทีเซอร์น่ารักเกินนะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นขึ้นมาเป็นใน YouTube ให้ดูนะครับเพราะว่าเป็นในในใน u t u b e ของ Bi g Eyes นะครับผมถ้าหาใน u t u b e อาจจะไม่เจอต้องไปหาใน Google นะครับพิมพ์คำว่าทีเซอร์แล้วก็น่ารักเกินนะครับทีเซอร์น่ารักเกินได้ดูกันแน่นอน <ผม S 1> น,อน,นะคะ <ผม S 1> โอเคเดี๋ยวพี่จะ,จ <I S 1> จะรีบไปดูเลยทีเดียวนะคะอยากเห็นไอซ์ แล้วก็อยากเห็นแบบว่าท่าเต้นอะไรอย่างนี้มีมลุคใหม่ที่เปลี่ยนไปด้วยต้องไปดูว่าจบเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างนี้นต้องดูต้องดูขอบอกดีมากนะคะรอดูรอชมกันอยู่แล้วนะคะครบรรยากาศถ่ายเอ็มวีเป็นไงบ้างครับไอซ์เล่าให้ฟังหน่อยโอ้สนุกสนานมากตั้งหกโมงเช้าถึงประมาณตีหนึ่ง<ม>นะครับเพราะว่ามีซีนเต้นเยอะมากใช่ไหมแล้วก็โอ้โหมีคนในมิวสิควิดีโอเยอะมากสี่สิบห้าสิบคนนะครับมาเต้นกันนะครับต้องต้องดูครับ เพราะว่าเราก็ตั้งใจทําเต็มที่เพื่อแบบพี่น้องแฟนเพลงทุกคนเลยครับดีมากนะคะให้สมกับความคิดถึงใช่ไหมอยากหายหน้าหายตาไปนานเดี๋ยวหลายๆคนจะแบบว่าลืมลืมไอซ์แล้วเอ๊ไปไหนมาอะไรอย่างงี้ยไม่ลืมไม่ลืมไม่ไม่เคยลืมไอซ์อยู่วระไอซ์เอาะนารักเลย บอกว่าไม่ได้มาโคราชนานแล้วนะไม่ได้มาเยี่ยมยูเทครีซีของเรานานแล้วเพราะฉะนั้นรีบๆมาเลยนะแต่ว่าก็ก็มีแบบแวะเวียนไปร้องเพลงบ้างนะครับเอาไว้เอาไว้มีโอกาสเจอกันนะครับยูเทครีซีนะครับได้เลยนะคะเดี๋ยวเจอกันแน่นอนมาก็แวะมาวายาโมด้วยเพราะว่าตอนนี้เราย้ายสตูดิโอมาอยู่ใกล้ๆแถวยาโมแล้วเดี๋ยวจะพาไอ้ทัวร์ใเลยครับสองมือกับลงที่ตรงเหนือข้ามยาโมครับขอบคุณมากชาวัยนาทก็ร้องได้นะเนี่ยนะเป็นซิเกอรที่เขาบอกว่าไอ้ไอไม่เคยแบบว่าทำแนวเพลงแบบนี้มาก่อนมันยากไหมคะสำหรับไอย เลยยากเหมือนกันนะครับ mm hmm. เพราะว่าเ,เราจะร้องอยังไง mm hmm. เพื่อให้เข้ากับอ mm ิเล็กทรอนิกาใช่ไหมครับ mm hmm. เพราะว่ามันเป็นดนตรีที่แบบ ล้าสมัยมากเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วอิเล็กทรอนิกาเนี่ยมันมีมานานแล้วแต่ว่าไอที่มันเป็นแบบว่ามิเลเนียมแบบอิเล็กทรอนิกาขนาดนี้เนี่ยมันถือว่าใหม่มากนะครับผมเราก็ต้องพยายามร้องให้มันเข้ากับจังหวะจะโคนแล้วต้องแบบเราก็ต้องมีอินเนอร์พอสมควรซึ่งก็โชคดีที่เรามีความเป็นวัยรุ่นอยู่ในตัวสูงมากจริงขนาดนั้นเลยนี่นี่ถ้าไม่ใช่วัยรุ่นนี่ไม่ได้เลยใช่ไหมทางสัมภาษณ์จะไปอ้วกกันไปีเโอเคแล้วอัลบั้มนี้ภาพรวมเป็นยังไงครับเป็นแบบ แนวเพลงหลากหลายเหมือนเดิมหรือว่ายังไงหรือว่าจะเดินไม่ทา<ำ>งนีอ้อาลบัมของไฮต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับอันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่พิเศษจริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันจะปลายปีแล้วก็อยากให้ทุกคนสนุกสนานกันแล้วก็อ,อตอนนี้ภาวะน้ำท่วมรุนแรงมากเนาะหลายคนก็คงเครียดเราก็เลยอยากให้ฟังแบบเพลงสนุกสนานถ้ายิ่งฟังเพลงเครียดเนี่ยจะยิ่งเครียดกันไปใหญ่ก็เลยออกซิงเกลิลนี้มาเป็นซิงเกิลพิเศษยังไม่ใช่อาลบัมนะครับ ยังไม่ใช่อัลบั้มหลายๆคนอาจจะใช่เพราะฉะนั้นหลายๆคน<ช>ที่แบบเฮ้ยเดี๋ยวรอซื้ออัลบั้มไอซ์ก็ได้อ่นไม่มีนะครับไม่มีต้องโหลดนะครับโหลดนะครับกดจานหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่โหลดเลยโอเคดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่นะคะโหลดได้ถูออกด้วยนะครับหลายคนกดอย่างเดียวไม่ถูออกนะครับคุณไม่ได้ตังค์นะครับเอคุณไม่ได้เงินไม่ได้ตังค์โอเคชอบตรงนี้แหละนะคะเดี๋ยวได้น่ารักเกินแน่นอนนะคะโอเคได้ช่องทางการติดต่อครับอยากตามติดไอซ์สันยูตตตออออออนนนีี้้ทททาาาะไไไรรยยยยู่่่่หปสุโโขัังมกกกใคิดบ นะครับจุดทูปหนึ่งดอกนะครับอธบ<ข>อิธานจ <ะ S 1> ิตให้มั่นนะครับุ <laughs> ว่าใต้เฟซบุ๊กนะครับก็ f เฟซบุ๊กนะครับแล้ไอสลันยูนะครับเป็นแฟนเพจนะครับหรือว่าจะติดต่อนะครับได้ทาง Twitter ก็ได้ไอซ์เล่นทวิตเตอร์แล้วนะครับตอนนี้นะครับแอปไอซ์สลันยูนะครับแอป I C E S A R U N Y U นะครับทุกข่าวสารข้อมูลจะอัพเดตให้ดูในทวิตเตอร์ตลอดเลยค้าบบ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 บนบบบเบ้บบบบบบบนะบบบบบบ r บบ้บบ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 บรบบบบบา l e บ r บบบบบบกบบบะไบบบบบนบบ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 บ ไม่ถูกอยู่นะคยังองพี่พจะก็ยังทวิตเตอร์อยู่นะครับออพี่จะก็ยังตามทวิตเตอร์ไออยู่เหมือนกันนะครับ ใช่เลยตามมาเลยใช่ดีมากนะคะแล้วก็การุณามาอัปเดตบ่อยๆด้วยใช่เลยเดี๋ยวจะอัปเดตบ่อยมากตอนนี้สัมภาษณ์วิญยูอยู่อัพเลยอัปเลยดีมากนะคะแล้วจะได้เจอกันนะอีกหนึ่งช่องทางอาวันนี้เรียกว่าสนุกสนานเต็มที่สําหรับการมาแนะนําซเกใหม่ด้วยนะคะใช่เลยรอฟังได้ทุกชั่วโมงเปิดหนึ่งครั้งใช่ไหมครับเปิดทุกชั่วโมงอ่ะนะเดี๋ยวเจะาให้ขึ้นอันดับหนึ่งเลยแล้วจะได้มาเจอตัวเป็นๆอะไรเงี้ จะให้มาเต้นอินเดียแดงโชว์กันนะคะใช่ะจะเต้นหน้าสถานีสัญญาแล้วประชาชนชาวโคราชเป็นพยานนะณน <Yeah, S 1> เ้เออนะมากี่ครั้งก็ได้ความสดใสาจากไอซ์ีือว่าเป็นพลังเป็นกำลังใจดีๆด้วยเหมือนกันเนาอะใอช่เลยครับ <S <S ด,ดีเลยอ่าเผื่อใครฟังอยู่แฟนคลับอะไรยังไงตอนนี้มีอะไรที่จะฝากถึงพวกเขาไหมคะก็ะอยากจะฝากบอกทุกคนนะครับโดยเฉพาะ ชาวโคาชที่ฟังอยู่ตอนนี้นะครับก็เมื่อใดที่เออเงาใ,ใจนะครับก็ฟังเพลงของให้ให้เอาทีดีจิไม่ขนาดนั้นเะล ตอเมื่อไรก็ตามที่รู้สึกว่าเอ้ยแบบอยากสนุกสนานอะไรเงี้ยนะครับแค่เปิดเพลงของไอซ์ขึ้นมานะครับน้าร็กเกินเลยแล้วก็จะรู้สึกเอ้ยสนุกสนานมากกับเพลงนี้นะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆกับปีใหม่ที่ใกล้จะถึงนี้แล้วก็ที่สาคัญตอนนี้เนี่ยประเทศไทยกําลังประสบกับปัญหาของอุทกภัยที่หนักหน่วงมากนะครับใครที่สามารถช่วยเหลือกันได้คนละไม้คนละมือก็ช่วยเหลือกันนะครับพี่้องชาไทยด้วยกันครับผมรับผมพูดเร็วมากนะคะ ทังแท็บไม่ทันโอเควันนี้ให้ไปพักผ่อนแล้วเดี๋ยวจะได้มีโฟนอินแบบทั้งวันเลยใช่ไหมช่วงนี้เนี่ยทั้งวันเลยครับถึงทีสองนะครับออถึงที่สองคืออยู่บนเตียงแนละ้วขอบคุณมากขนาดนั้นโอเคเดี๋ยวไปติดตามอีกช่องทางสำหรับการสื่อสารกับอายและการสำหรับแฟนคลับวันนี้ขอบคุณอายสุดมากนะครับขอบคุณมากครับน่ารักเกินน,นะครับขอบคุณคาะค ไปค่ะกับไอซ์สแลนโยอเอาพอหอมปากหอมคอเอาพอเกล่นเป็นแบบว่าน้าจิม้มเดี๋ยวมาตัวจริงเสียงจริงเมื่อไหร่เขาบอกแล้วว่าเขาจะมาเต้นอินแดนงให้ดูหน้าสถานี <Okay. S 1> เพราะฉะนั้นแฟนคลับของไอซ์ห้ามพลาดด้วยกันละกันนะคะ oh, <my> น่ารักเกิน oh, <my> วันนี้เราฟังกันไปหลายรอบแล้วด้วยเหมือนกันนะอยาก เป็นเุ้าของอยากโหลดเพลงนี้<บ>อย่าลืมดอกจันหนึ่งสอานย์ศูนย์ที่เขาได้บอกไปนะคะแล้วเดี๋ยวจะได้อยู่ใกล้กันแบบนี้กับความน่ารักสดใสาตามได้ Twitter ใครยังไม่ได้ Follow Iceland ะะอไอซ์แลนด์อยู่รีบเลยเป็นหนึ่งช่องทางที่เขาบอกไว้ Facebook ด้วยนะคะส่วนตอนนี้ตามติดยุทเครซกันต่อเนื่องที่นี่9 6้5สิบหกค่ะ Just, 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 just,